ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍາມໄຮ່ຍາມນາ <laughs> ມື້ນີ້ຢູ່ພີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໂຄກຢູ່ດົງມື້ນີ້ ມາດຳນາໂຄກ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີນ້ຳ ຈູບນ້ຳເອົາ ໂອ້ ຈູບຈາກຜາຍບັກ. ດຽວຈະພາພີ່ນ້ອງເລາະລົງນ້ຳຜາຍພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດນີ້ ນອນນາເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກະທ່ອມກໍໄດ້ ອັນເດສາວດວງເພິ່ນນອນນະ ກະທ່ອມນອນນາພີ່ນ້ອງ ນອນນາໂຄກ. ດຽວຈະພາພີ່ນ້ອງເລາະບັນຍາກາດເຢັນໆ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຍາມແລງໆ ພີ່ນ້ອງ. ຫາກໍຂຶ້ນແຕ່ດຳນານີ້. ຫາກໍດຳໄດ້ໄຮ່ໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ຕຸ້ຍສິດເບັດ. ອັນນີ້ກໍທາງເມືອພີ່ນ້ອງ. ຖືກບໍ່ຕຸ້ຍ? ບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ຖືກນະ. ມັນເປັນຫຍັງ? ມັນເປັນຫຍັງຕຸ້ຍ? ຮະ? ເອົາມາເບິ່ງດູ. ຂອງຈະໄດ້ເບິ່ງ ຂອງຕໍ່ນະ ຂອງນີ້ໃຊ່ ຂາດເລີຍ ນີ້ໃຊ່ເບັດ ນີ້ໃຊ່ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຂອງນີ້ໃດ
ຂອງຢູ່ໃນ
ເບິ່ງ ເອົາຈັບດູ ຈັບກ້ອງ ຈັບ ຈັບນີ້ເດີ ປົດເບັດກັບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໃຊ່ ຂອງນີ້ໃຊ່
ນານ
ຮະ ມັນຄືຂອງ ຂອງຈັ່ງໃດ ຂອງຈັ່ງໃດ
ຈັກ.
ຈັບໄປທ່ານອນເດີ. ເອົ້າ มันเข้าจั่งใด๋
สิจัก
มันเกี่ยวเข้าไปนี่บ่
เกี่ยวเข้าไป
ฮะ ไม่ใช่ เข้าตลอด เอ้า เป็นจั่งซี้
จับเชือกตัวนี้ไว้ เกี่ยวมันก็ออกตลอดละ
เดี๋ยวๆ เบิ่งก่อน
นี่จับเชือกตัวนี้นะ ฮะ มันไปตลอดนะ มันก็มาตลอด
โอ้ ออกแล้ว
ฮะ
จับไว้ จับไว้ เลาะชมบรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง อยู่ฝายบัก อยู่แม่น้ำยอดบักพี่น้อง ตุ้ยมาซิดพี้ ตุ้ย พี้มาแก่งลงพี้ พี้มาแก่งทางนี้ ซิดเบ็ดพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะชมบรรยากาศยามแลงๆ อยู่ยอดบักพี่น้อง อันนี้ฝายบักเด้อพี่น้อง น้ำฝายบัก หาเบิ่งกุ้งเลย ฮะ นี่ไส ลงเลย อันนี้ลงคาตอลงเลย บ่เลิกดอก ลงไปมุดเลย แล้วมันเกาะเองเด้อ ฮะ ลงไปเลย มันอยู่เลิกนะ มันบ่เลิกดอก ลงไปโลด อันนั้นก็บ้านทางนาบ้านโนนพี่น้อง โอ้ ฝั่งนะ ทางนี้ก็สิเป็นบ้านคอนแต้ เถียงนาบ้านคอนแต้ อยู่คนละฟากฝั่ง ปู๊นหน้ามันอยู่พู้น โอ้ แม่น้ำยอดบัก แม่น้ำพายบัก เห็นบ่พี่น้อง อันนี้นาโคกพี่น้อง นาท่งดำแล้ว นาท่งได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว อันนี้มาดำนาโคก บ่มีน้ำ จูบน้ำเอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลย บ่มีเวลาพี่น้อง มัวแต่อันนั้นเวียก ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายเคิบอิหยังพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ นี่ตอนแลงๆ พี่น้อง ประมาณ 4 โมงนี่แหละ อยู่พี้แหละ อยู่พายบักพี้ อันนั้นมันเป็นหน้าพี่น้อง ปู๊ มันก็เปิดระบายมันพุ้นทางนั้น บัดเมือเฮาก็สิเมือทางดงนี่พี่น้องนี่ เมือลัดดงเมือนี่ เมือกับสาวดวงเพิ่นนอนนากับพวกน้องๆ เขานอน ซุมน้องหนุ่มนั่นแหละนอนนาพี่น้อง เจ้าของก็บ่ได้นอน ไปนอน เจ้าของก็ไปนอนอยู่พู้น นาตีนบ้าน นาที่ดำแล้วอะพี่น้อง ตรงนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้ว หาก็มาดำได้นา 3 มื้อ 4 มื้อ โอ้ สาวดวงเพิ่นก็ฟันไม้อยู่พี่น้อง เพิ่นถางป่าในเถียงกระท่อมนะ เอาเด็กกระท่อมส้นฝนส้นแดด จูบน้ำเอาพี่น้องเอ้ย และจูบแม่น้ำพายนี่แหละ ขึ้นมาแล้วก็ดำ ไถดำ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศยามน้ำขึ้นพี่น้อง มันสิท่วมเบิดแถวนี้ นี่แถวนี้พุ้น ฮอดรถไถพุ้น ฮอดเถียงพุ้น ฮอดกระท่อมพุ้น ยามน้ำขึ้น อันนี้น้ำยังบ่ทันขึ้น เดี๋ยวจักหน่อยน้ำขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวมาหาเลาะใส่เบ็ดเพียกแถวนี้ เขาใส่มองใส่หยัง เดี๋ยวมีเวลาว่างๆ สิมานอนนานี่พี่น้อง แล้วก็สิพาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่หลายๆ คลิปพี่น้อง ใส่เบ็ดใส่มอง จักหน่อยก็สิเมือแล้ว แต่ข้อยก็ได้ พุ้นแหละ อื่นเช้าพุ้นแหละมาก็ซุมน้องๆ นอนอยู่นี่แหละ นอนในกระท่อมนี่แหละ นอนเฝ้าคาดเฝ้าไถ เฝ้าจักรนี่ จักรจูบน้ำก็อยู่พุ้นพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาเบิ่งจักรจูบน้ำ บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเลยพี่น้องเอ้ย หน้าตาก็ดำ แหล่อินติ้นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสิ จักหน่อยสิถ่ายให้เบิ่งตอนเมือเด้อพี่น้อง ให้สาวดวงเพิ่นถ่ายให้เบิ่งว่าทางเมือมันยากส่ำใด โอ้ ลัดดงลัดป่าเมือพี่น้อง หนทางเมือน่ะ เดี๋ยวสิให้สาวดวงเพิ่นถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศมานาโคกมันเป็นจั่งใด อันนี้ก็พี้แหละ มันเป็นยอดบักนะพี่น้อง อันทางนี้มันอีหยัง เขาเอิ้นอีหยัง แง่มันทางนี้ มันเป็นน้ำมันแย่ มันแย่เข้ามาทางนี้พี่น้อง พี้ โอ้ น้ำมันแย่ไปฮอดปู๊นพู้นพี่น้อง เห็นบ่ ทางนั้นก็สิเป็นทุ่งนาเขาเจ้า ทุ่งนาบ้านคอนแต้ ทางนั้นก็สิเป็นบ้านโนน ทางนั้นก็ได้ ทางนั้นก็สิเป็นระบายพู้นทางนั้น เลาะลงพู้น เลาะเมือพู้นแหละ มาทางบ้านนานกเขียนพู้นแหละ เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศแลงๆ พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศเย็นๆ แลงๆ ลมแรงๆ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเด้ ก็ดำนาได้ไฮ่หนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ส่ำนี้แหละ ดำนาได้ 3 มื้อ พู้น ดำมื้อนี้ก็พู้นอยู่ทางนั้นพู้น พู้นอยู่พู้น ดำอยู่ทางนั้นพู้น พู้น อยู่มุมน่ะ อันนี้ก็เป็นป่าเตยพี่น้อง เป็นหมากอีหยัง หมากเตยบ่ หมากอีหยังนี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่พี่น้อง หมากเตย บ่ฮู้เขากินได้บ่ หมากอันนี้กินบ่ได้มั้ง เป็นหมากเตยหมากหยัง เห็นบ่พี่น้อง เตย เป็นป่าเตย น้ำป่าเตย โอ้ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา แต่นาคนเด้อพี่น้อง ทางนั้นก็ได้ นอนกลางคืนก็บ่เป็นตาย้านดอก มีนาคนหลายอยู่ นอนในเถียงนั่นก็ให้น้องนอน พวกน้องๆ เขา แต่ข้อยก็พู้น เมือนอนอยู่พู้น อยู่โคกพู้น อยู่ดงพู้น ตีนบ้านพู้น ตัวนี้ก็เป็นนาโคก ตีนไผบัก เอิ้นยอดบัก หนองบอนหั้นแหละ บักก็ได้ โอ้ ไกล น้ำบ่ทันขึ้น จะน้ำขึ้นจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง ยามน้ำขึ้นก็ท่วมเบิดเลย กกเตยนี่พี่น้อง ป่าข้าวนี่ก็ท่วมเบิด โอ้ แถวนี้ท่วมเบิดพู้น สาวดวงเพิ่นถางป่าอยู่พี่น้อง เห็นบ่ ถางป่าถางหยังเดียวเพิ่น เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเบิ่ง สิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง บ่อนย่างไปบ่อนสาวดวงเพิ่นถางป่าพี่น้อง ເບັດຂາດບໍ່ເຕີຍ? ມັນຂອງຫຍັງ ຂອງຕໍບໍ່? ຕັ້ງນຳເດີພີ່ນ້ອງ ສຽງຂັບລົດ ລົດໄຖ ທາງເມືອບ້ານ.
ສາວດວງເປັນມືກ້ອງເອງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຫົນທາງເນາະພີ່ນ້ອງ ມາແຕ່ດຳນາໂຄກ ດຳນາໂຄກບໍ່ມີຫ້ອງນ້ຳ.
ທາງຕາມດົງຕາມປ່າ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຳບາກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ໄດ້ແຕັກຄໍຍາວ. ມາແຕ່ດຳນາໂຄກພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງທາງນະ ສຽງດັງຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສຽງດັງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ. ເບິ່ງຫົນທາງພີ່ນ້ອງ ຕາລາຍນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວນິດກໍບໍ່ຄ່ອຍໄປ.
ຂັບບໍ່ເກັ່ງນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ຂັບລົດບໍ່ເກັ່ງໄປບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ບຸນ້ຳ ບຸປ່າບຸດົງພີ່ນ້ອງ. ຖ່າຍຫົນທາງໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ໄວ້ກັບມາທ່ຽວ.
ນ້ຳ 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 ພີ່ນ້ອງ.
ນັ່ງລົດໄຖຕາມປ່າພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ນັ່ງລົດໄຖຢູ່ຕາມດົງຕາມປ່າ.
ມືດແດ່ຈັກໜ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນປ່າໃນດົງ. ໂອ້ຍ ໄວກໍໄວເກີນໂພດ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເລີຍ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອົດສາເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖ່າຍທາງພີ່ນ້ອງ. ເຈັບມາແລ້ວດາກກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ລຳບາກມ່ວນຫຼາຍ.
ຫົນທາງກໍລຳບາກພີ່ນ້ອງ ເປັນຂຸມເປັນບໍ່ເປັນ
ເຂົາບໍ່ເກັ່ງຕັດຕົ້ນໄມ້ ກາງດົງພີ່ນ້ອງ.
ມືດເດີພີ່ນ້ອງ ມືດ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງ
ນີ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳພີ່ນ້ອງ.
ຫົນທາງພີ່ນ້ອງ ຫົນທາງ. ນີ້ປ່າວິກພີ່ນ້ອງ ສາຍທາງ. ໂອ້ຍ. ຈອຍໃຫ້ກໍມາ ຄ່ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຊາຍໃຫ້ກໍອອກມາ ອອກໄປນອນນາໂຄກ. ນ້ຳມັນມັນບໍ່ເຫ່ຍບໍ່? ຄືນອນຈັ່ງຊັ້ນ ຮະ ມັນນອນ ນ້ຳມັນບໍ່ເຫ່ຍບໍ່? ໄຟບັກເນາະ ມືດແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ທາງໃຫຍ່ລະພີ່ນ້ອງ.
ທາງຍອດມາພີ່ນ້ອງ ເລາະສາຍລະບາຍພີ່ນ້ອງ.
ທາງນະພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ.
ສາຍລະບາຍນ້ຳເບິດໄປ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ໄປລະຄັບ ຖ່າຍ. ມ່ວນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ກັບໄທກາງປ່າ.
ອອກໄປນາພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຂົາມາວັດມາໂຮງຮຽນພຸ້ນແຫຼະ ອອກມານາພີ່ນ້ອງ. ດຽວລົງມາ
ຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆ ຕາລາຍ. ໄປນາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ເດີນຄອງ ຄອງນ້ຳ.
ລົດ. ໄປ ພີ່ນ້ອງເຂົາ.
ໄປມາ. ຮອດນາເຈົ້າຂອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນາແຄມຂອງ. ໄວພີ່ນ້ອງ ຮອດນາເຈົ້າຂອງແລ້ວ. ມີລົດມາທາງຫຼັງເດີ ລົດໄຖມາ ໄປວິດກ່ອນ. ຮອດນາເຈົ້າຂອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເດີ ກຳລັງໃຈ. ເຂົ້າມາຊົມກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງນິດດວງ.